สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้าวันพุธนะครับที่ สามสิบเอ็ด นะครับ มีนาคมนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้ก็นะครับ เราก็จะมาวิเคราะห์ราคานะครับในช่วงแรกนี่นะครับ ก็นะครับตามคำเรียกร้องหลายท่านนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญนะครับ เรียกว่าฮอตนะครับ ติดอันดับใน list ของผม แล้วก็นักเรียนรุ่นหนึ่งรุ่นสองของผมนะครับ นั่นคือนะครับ BNB นะครับ ADA แล้วก็ VET นะครับ VeChain นะครับ ในช่วงแรกเราจะมาวิเคราะห์ราคา สาม เหรียญนี้กันก่อนนะครับ และในช่วงสุดท้ายนะครับ เราก็จะมาวิเคราะห์นะครับราคา Bitcoin กันเช่นเดิมนะครับ วันนี้เพื่อนๆอย่าพลาดครับ สี่ เหรียญเด็ดครับ Bitcoin ADA BNB แล้วก็ VET ครับ VeChain ครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากครับที่ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาคุยทักทายกันนะครับ อย่าลืมนะครับกด subscribe นะครับแล้วก็กระดิ่งด้านขวามือนะครับ เพื่อเพื่อนๆทุกท่านนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ Bitcoin นะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของ Fundamental นะครับปัจจัยพื้นฐานและก็ในด้านของ Technical Analysis ครับนะครับช่วงแรกวันนี้ครับก็ไปดู สาม เหรียญที่เราจะมาวิเคราะห์ราคากันวันนี้นะครับ ก็เบื้องต้นนี้เราไปดูราคานะครับในอันดับนะครับใน Coin Market Cap ก่อนนะครับอตอนนี้นะครับก็ BNB นะครับก็อยู่อันดับที่สามนะตอนนี้นะครับขึ้นมาอยู่อันดับที่สามนะครับแซงหน้า ADA เราขึ้นมานะตอนนี้ก็เทรดอยู่ที่ราคานะครับ สามร้อยสี่จุดสี่หกนะครับ ยู เอส ดอลลาร์นะครับเมื่อวานก็ขึ้นมานะครับ สิบเอ็ดนะครับจุดสี่เจ็ดนะครับเปอร์เซ็นต์นะครับ Market Cap ตอนนี้อยู่ที่นะครับสี่สิบหก billion นะครับ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ แล้วก็อันดับห้าของเรานะครับ Cardano ครับตอนนี้ครับ Cardano นะครับหรือว่า ADA นะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่นะครับตกลงไปนะครับก็ไล่บี้อยู่กับ BNB อยู่ตอนนี้ตกร่วงลงไปอยู่อันดับที่ห้านะครับเทรดอยู่ที่ราคาครับ หนึ่งจุดสองสอง ยู เอส ดอลลาร์นะครับเมื่อวานก็ขึ้นมานิดหน่อยนะครับขึ้นมาที่ หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ Market Cap นะครับก็อยู่ที่ สามสิบเก้า billion ยู เอส ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ไปดู VET ของเรานะครับ VET หรือว่า VeChain นะครับตอนนี้ก็นะครับยังอยู่นะครับบริเวณนะครับอันดับที่ ยี่สิบนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่อันดับที่ ยี่สิบ นะครับอ่าก็เมื่อวานนี้เทรดอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับแล้วก็ร่วงลงไป สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ Market Cap อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด นะครับ billion ยู เอส ดอลลาร์นะครับอ่ะ คราวนี้เราก็นะครับ จะมาดูนะครับเป็นรายตัวไปนะไปดูที่ VET ก่อนไปดู VET กันก่อนนะครับไปดูราคานะครับว่าแนวโน้ม VET นะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เมื่อวานนี้นะก็เรียกว่านะครับเรามาดูใน time frame นะครับ one day นะครับก็ย่อตัวลงมานะครับรู้สึกว่าค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับอยู่ในโซนที่ประมาณจะทะลุแนวต้านนะพยายามจะดันนะครับสิบเซนขึ้นไปนะ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับตรงนี้ครับ พยายามจะขึ้นไปให้ถึงนะครับ ยังไม่ถึงนะปัจจุบันเนี่ย all time high นี่นะครับ ยังไม่ถึง สิบ เซนนะครับ ก็ต้องเอาใจช่วยและก็ลุ้นนะครับ VeChain ของเราต่อไปนะครับ แต่ในภาพรวมนะครับก็ยังสวยงามอยู่นะครับ ผมจะวงให้ดูนะครับ เราก็ยังอยู่ใน parabolic run มาเนี่ย กี่วันแล้วครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด วันครับ จะมี สอง วันเราเห็นว่านะครับ ทะลุนะครับ เส้น อี เอ็ม เอ เก้า เราไปน้อยหนึ่งนะครับ <laughs> ก็ไม่เป็นไรมากนะครับ ก็ถือว่ายังอยู่ใน up trend นะยังอยู่ใน momentum up trend นะครับ ยังเกาะนะครับ แล้วก็ยืนเหนือราคาเส้น อี เอ็ม เอ เก้า เราใน time frame day one อยู่นะครับ ถือว่ายังแข็งแกร่งครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ประมาทไม่ได้ครับเพื่อนๆ ประมาทไม่ได้ครับ เพราะว่าตอนนี้วันนี้เราจะเห็นเป็นแท่งสีแดงนะครับ กดตัวลงมานะครับ ลงมา test แนวรับที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ ซึ่งเป็นเส้น อี เอ็ม เอ เก้า ของเรานะครับ เพราะนั้นต้องมาจับตาดูนะครับ วันนี้นะครับ ต้องไม่ให้ทะลุนะครับ หลุดลงไปนะครับ ต่ำกว่านี้นะครับ เพราะว่าถ้าทะลุต่ำลงไป กว่า ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ ก็จะมีแนวโน้มนะครับ ที่จะย่อตัวลงไป test นะครับ ที่ราคานะเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด ของเราคือ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ กลมๆเลย ปัจจุบันเนี่ยอยู่วิ่งอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์แปดแปด โอเคไหมครับ จะห่างกันแค่ ศูนย์จุดศูนย์แปดแปด นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็มีความสำคัญนะครับ แค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด นะครับ ก็จะเป็นสัญญาณบอกเราว่านะครับ VET นะครับ หรือว่า VET เนี่ยอาจจะนะครับอาจจะย่อตัวลงไปแนวรับที่สองนะครับ นั่นก็คือเลเวลสองของเรานะในเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด นะครับ นั่นก็คือราคา ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ เพื่อนๆนะครับ ท่านใดนะครับที่เป็นนักเรียนรุ่นหนึ่งถึงสองของผมนะก็สามารถไปตั้งช้อนรอนะครับราคาตรงนั้นได้นะครับ ก็เป็นเลเวลสองของเรานั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับเพื่อนๆครับ นะครับ ก็อย่าลืมนะครับสิ่งที่ผมนำมาแชร์นะครับ เป็นการวิเคราะห์นะครับ อ้างอิงจาก indicator นะครับเส้น อี เอ็ม เอ นะครับ แล้วก็นะครับ ท่านใดที่นะครับติดตามคลิปผมตลอดและคอนเทนต์เนี่ยจะทราบดีนะครับ ผมไม่ใช่ financial advice นะครับ แล้วก็ไม่มีการแนะนำในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะ เพราะนั้นนำข้อมูลในการวิเชิงวิเคราะห์นะครับในด้านของ technical analyze นะครับ แล้วก็ปัจจัยพื้นฐานต่างๆ ข้อมูลนะครับ ปัจจัยพื้นฐานต่างๆ ในด้าน blockchain เทคโนโลยีนะครับจากต่างประเทศนะครับ มาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะ เพราะนั้นทุกท่านต้องพิจารณาอย่างรอบคอบหลายๆมุมมองหลายๆนัยยะนะครับ ก่อนที่ท่านจะไปตัดสินใจลงทุนในเหรียญใดๆก็ตาม ตรงนี้รับทราบตรงกันนะ เพราะนั้นผมทำหน้าที่ตรงนี้นะครับเป็นนะครับผู้ที่เผยแผ่นะครับคอนเทนต์นะครับข้อมูลในด้านของเชิงนะครับวิเคราะห์นะครับ ราคานะครับโดยใช้นะครับอ้างอิงจากเส้น indicator นะครับเส้น อี เอ็ม เอ นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆ เอฟ ซี ของผมทุกคนนะครับต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับโอเค อ่ะคราวนี้ แนวโน้มนะครับวันนี้ผมมองว่านะครับถ้า ราคาสามารถดันขึ้นไปนะครับคือหนึ่งนะครับต้องยืนเหนือราคา ศูนย์จุดศูนย์แปดแปด ให้ได้ก่อนนะครับแปลว่าอะไรแปลว่ายืนเหนือราคาเส้น อี เอ็ม เอ เก้า ของเรานะครับได้นะครับก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่อาจจะยืนในอยู่ในอยู่ใน Parabolic Run นะครับแล้วก็ลุ้นที่จะขึ้นไป test นะครับเหมือนเดิมครับยังเป็นแนวต้านที่สำคัญนั่นก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับวันนี้มองแค่สามจุดเองครับสามจุดหลักๆสำหรับวันนี้ว่าจะย่อตัวหลุดลงไปต่ำกว่า ศูนย์จุดศูนย์แปดแปด หรือไม่ถ้าย่อตัวนะครับลงไปต่ำกว่านี้ก็มองไปที่ ศูนย์จุดศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ นะครับนั่นก็คือแนวรับต่อไปนั่นคือเลเวลสองในเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด นะครับแต่ถ้ายืนเหนือนะครับเลเวลหนึ่งของเรานะครับก็คือเส้น อี เอ็ม เอ เก้า เนี่ยก็มีโอกาสที่จะดันขึ้นไป test แนวต้านสำคัญหรือว่า all time high นั่นก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์นะครับสำหรับเวทวันนี้อ่ะ ไปดูนะครับ BNB นะครับ ไปดู BNB กันนะครับ BNB เป็นไงบ้าง นะครับ BNB นี่ก็นะครับเมื่อวานนี้ผมก็ประกาศ confirm เพื่อนๆนักเรียนรุ่นหนึ่งรุ่นสองไปแล้วเนาะในห้องเรียนแล้วก็ในห้อง Signal นะครับว่านะครับ confirm นะครับสวยงามนะครับก็เรียกว่านะครับไม่ว่าเราจะไปดูใน time frame ใน time frame โฟร์ เอช นะครับก็ตัดขึ้นมาสวยงามนะครับที่ราคานะครับสองร้อยหกสิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับนี่ครับ เป็น จุดเข้าซื้อนะครับเป็นจุดตัดนะครับสวยงามมากนะครับแล้วก็ ปัจจุบันเนี่ยเมื่อคืนก็ขึ้นไปทำ high ที่สามร้อยสิบเหรียญนะครับแล้วก็ตอนนี้ย่อตัวลงมาอยู่ที่ประมาณสามร้อยกว่าต้นๆ นะครับ ก็ภาพรวมนะครับเป็นอย่างไรครับภาพรวมตอนนี้ เดี๋ยวผมจะตีเส้นดูตอนนี้นะคือมองในด้านของนะครับ Technical Analysis เนี่ยเราจะเห็นว่านะครับ BNB นะครับทะลุแนวต้าน downtrend เรียบร้อยแล้วผมจะตีให้ดูเห็นไหมครับทะลุแนวต้าน downtrend ขึ้นมาแล้วเพราะนั้นโอกาสที่จะวิ่งขึ้นต่อไปด้านบนนะครับไป test all time high อยู่ที่ราคาประมาณสามร้อยห้าสิบเนี่ยกลมๆนะครับสูงมากๆผมว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถนะครับเก็บกำไรระยะสั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นสามารถเก็บกำไรระยะสั้นได้ที่แนวต้านสามร้อยห้าสิบหรือ all time high ของเขานั่นเองแปลว่าอะไรครับแปลว่าโอกาสที่จะทะลุแนวต้านสามร้อยห้าสิบแล้วขึ้นไปทำ new time high นั้นสูงมากๆเลยทีเดียวครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเป็นแท่งสีเขียวนะครับจับตาดูให้ดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับให้ดูแนวรับตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดสำคัญครับต้านนะครับตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นรับนั่นคือราคาเท่าไหร่ครับ สองเก้าหก นะครับสองเก้าหกนะครับ สองเก้าหกหรือกลมๆนะครับผมให้สามร้อยนะครับสามร้อยเพราะฉะนั้นจับตามองครับถ้าลงย้อนกลับลงไป test ที่ราคาสามร้อยตรงนั้นต้านจะเปลี่ยนเป็นรับนะครับต้านจะเปลี่ยนเป็นรับเพราะฉะนั้นสามร้อยต้องเอาให้อยู่แล้วทำเป็น low ให้ได้แล้วก็คือดันกลับขึ้นไปครับตรงนี้มีนัยยะอาจจะทะลุนิดหน่อยได้ทะลุลงมาที่สองเก้าหกก็ได้นะครับก็ไม่ได้ไม่ได้เสียหายอะไรสองเก้าห้า สองเก้าหกจนถึงสามร้อยเนี่ยจะต้องเป็นแนวรับนะครับถัดไปนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อาจจะมีการย่อตัวลงมา test แถวๆนั้นนะครับถ้าใครยังไม่นะครับใครตกรถนะครับก็ไปตั้งรอประมาณนั้นนะครับสองเก้าหก สองเก้าหกถึงสามร้อยนะครับก็ไปตั้งรอตรงนั้นได้นะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนั้นนะครับก็เป็นจุดที่นะครับน่าจะเป็นจุดย่อตัวกลับลงมานะครับรับนะครับใครที่ตกรถนะครับหรือใครที่ต้องการจะสะสมทำ ดี ซี เอ นะครับก็ไม่ได้เสียหายอะไรตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ บี เอ็น เอ นะค่อนข้างชัดเจนนะครับมองตรงนี้เลยครับไม่มีอะไรมากครับสำหรับวันนี้นะครับมองนะว่าวันนี้นะครับราคานะครับเปิดมาแท่งเขียวได้หรือไม่แล้วจะย่อลงไปที่แนวรับประมาณ สองร้อยเก้าสิบห้าถึงสามร้อย นะครับเพื่อ test แนวรับตรงนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะดีดตัวกลับขึ้นไปเพื่อ test นะครับ all time high คือสามร้อยห้าสิบแนวต้านใหญ่ด้านบนนะครับนี่คือ BNB สำหรับวันนี้ครับ อ่ะไปดูนะครับเหรียญ อีกเหรียญหนึ่งนะครับนั่นก็คือเหรียญลูกชายของผมขวัญใจของผมนะครับครับ ADA เป็นไงครับ ADA ช่วงนี้ก็วิ่ง sideway แล้วค่อนข้างนะครับพยายามนะครับพยายามจะนะครับดีดตัวนะครับขึ้นไปนะครับตอนนี้นะครับ ก็เรียกว่าดันตัวขึ้นมานะครับทะลุเส้นนะครับสีเขียวของเราคือเส้นเก้านะครับเส้น อี เอ็ม เอ เก้าขึ้นมาแล้วตอนนี้นะปัจจุบันเนี่ยถ้าเราไปดูใน time frame โฟร์ เอช นะครับว่าเป็นยังไงบ้างสวยงามไหม โฟร์ เอช นะครับก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับยังไม่ชัดเจนสำหรับ ADA นะครับเพราะว่าเส้นเขียวเนี่ยตัดขึ้นมานะครับแต่ว่ายังไม่มีแรงส่งขึ้นไปสูงๆนะครับนะครับเราจะเห็นว่านะครับตัดขึ้นมาแต่ว่าก็ย่อตัวกลับลงมานะพยายามจะกองอาจจะเห็น sideway ได้นะครับในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับวันสองวันนี้อาจจะเห็น sideway ได้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าเราดูใน time frame day วันเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นแท่งสีเขียวมาสามวันเป็นแท่งเล็กนะครับซึ่งนะครับ ตรงนี้ผมมองเห็นอะไรครับผมเห็นเป็น ascending triangle เดี๋ยวผมจะตีให้ดูครับเห็นไหมครับด้านบนนะครับขึ้นไป test นะครับแนวต้าน หนึ่งจุดห้าศูนย์ สอง ครั้งแล้วนะครับก็คือ all time high ของเขานะครับโดยประมาณนะครับกลมๆ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับคือ all time high นะครับแต่ว่านะครับครั้งที่สองก็ยังไม่ผ่านเห็นไหมครับจุดที่หนึ่งจุดที่สองเห็นไหมครับและนี่จะเป็นครั้งที่สามและผมเชื่อว่าถ้าสามารถขึ้นไป test ครั้งที่สามได้เนี่ยต้องผ่านแนวต้านตรงนี้ก่อนนะครับ หนึ่งจุดสามศูนย์ โอเคไหมครับ หนึ่งจุดสามศูนย์ เนี่ยจะเป็นแนวต้านอีกสำคัญหนึ่งนะเพราะฉะนั้นวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้นะถ้าทะลุแนวต้าน หนึ่งจุดสามศูนย์ ขึ้นไปได้นะครับมีโอกาสที่จะขึ้นไป test นะครับ all time high ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับและโอกาสครั้งนี้ครั้งที่สามเนี่ยมีโอกาสที่จะทะลุไปนะครับเพราะว่าอย่างไรเพราะว่าผมมองเห็นนะครับ the pattern นะครับเป็น pattern ของ ascending triangle ซึ่ง pattern ตัวนี้นะครับ ascending triangle เนี่ยเป็นสัญญาณของการ up trend นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะ breaking up นะสูงมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมตีให้ดูนะครับนี่ประมาณนี้นะครับนี่คือ ascending triangle นะครับโอเคเพราะนั้น ADA ครับก็ง่ายๆครับถ้าใครต้องการจะนะครับ ช้อนซื้อนะครับหรือว่าเข้าซื้อเนี่ยก็สามารถซื้อได้ที่ราคาเลเวลหนึ่งของเรานะครับเพื่อนๆเลเวลหนึ่งเราก็อยู่ที่ประมาณนะครับตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด กลมๆนะครับเป็นเป็นราคาที่อยู่เหนือนะครับหรืออยู่ปลายเส้น อี เอ็ม เอ เก้า ของเราใน time frame day วันนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นะครับแล้วก็นะครับใครต้องการทำ ดี ซี เอ ก็ตรงนั้นก็ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมที่สุดนะครับณช่วงเวลานี้อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าใครมีเยอะแล้วนะครับเก็บสะสมแล้วนะก็เก็บมือนะปัจจุบันเนี่ยผมก็ไม่ได้ซื้อเพิ่มเพราะ ห้วงเวลานี้นะครับในโซนนี้นะผมก็เก็บไปเรียกว่า สี่ห้า กองแล้วนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ผมก็ยังไม่ได้เติมอะไรนะครับเดี๋ยวผมรอถ้าทะลุ หนึ่งจุดสามศูนย์ ขึ้นไปเนี่ยผมอาจจะเติม ดี ซี เอ อีกสักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวรอดูวันนี้หรือว่าสถานการณ์นะครับว่าจะทะลุ หนึ่งจุดสามศูนย์ ขึ้นไปได้หรือไม่นะครับส่วนตัวนะครับอันนั้นเป็นส่วนตัวของผมนะครับโอเค ADA ก็มี สรุปให้เพื่อนๆประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับ ADA อ่ะ ไปในช่วงสุดท้ายเราไปดูนะครับ ราคา Bitcoin กัน อ่า Bitcoin นะครับก็เป็นอย่างไรบ้างเมื่อคืนนะครับผมก็ประกาศนะครับให้เพื่อนๆนะครับในห้องรุ่นหนึ่งรุ่นสองแล้วก็ในห้อง Signal นะครับประกาศ confirm ครับก็ Bitcoin นะครับสวยงามครับเอ่อดูทรงแล้วครับมีโอกาสนะครับเรียกว่าเรียกว่าค่อนข้างชัดเจนสำหรับผมนะครับเป็น forming นะครับเอ่อ W นะครับใน time frame day one เนี่ยผมตีให้ดูเห็นไหมครับเป็น W pattern นะเพราะนั้นปลาย W นะผมเชื่อว่าน่าจะทะลุ หกหมื่นหนึ่งพัน ขึ้นไปได้นะครับภายในวันสองวันนี้นะครับและถ้าทะลุ หกหมื่นหนึ่งพัน ขึ้นไปได้เนี่ยนะครับเพราะนั้นชัดเจนเลยนะผมมองไปที่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับอ่า เจ็ดหมื่นห้าพัน โดยประมาณอย่างต่ำนะ เจ็ดหมื่นห้าพัน ขึ้นไปนะครับอ่าหลายท่านสงสัยว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน ตัวเลข เจ็ดหมื่นห้าพัน นั้นมามาจากไหนนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน เนี่ยผมก็คำนวณจากแนวต้านด้านบนก็คือ หกหมื่นหนึ่งพัน นะครับโดยปกตินะจากสถิตินะครับแล้วก็ perform ของเขานะ Bitcoin นะครับเวลาขึ้นทะลุแนวต้านล่าสุดหรือแนวต้านด้านบนไปได้เนี่ยเขาสามารถนับขึ้นไปทำยอดเนี่ยนะครับโดยวิ่งโดยประมาณอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ on top นะครับ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ จากนะครับ all time high ของเขาแปลว่าอะไรเพื่อนๆลองคำนวณดูครับจาก หกหมื่นหนึ่งพัน นะครับผมคิดแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับไม่ได้คิดเยอะนะครับคิดแค่ประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะได้ราคานะครับประมาณอ่าอ่า อ่าหมื่นกว่าเหรียญนะครับบวกไปกับอีก หกหมื่นหนึ่งพัน ก็จะได้ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ต้นๆนะครับนั่นคือการคำนวณของผมนะครับเพราะนั้นผมเชื่อว่าถ้าทะลุ หกหมื่นหนึ่งพัน ขึ้นไปได้เนี่ยนะครับ on top นะบวกไปอีก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะได้ราคาประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน อันนั้นก็คือการคำนวณของผมนะเพราะนั้น มีโอกาสค่อนข้างสูงเลยทีเดียวถ้าวันนี้หรือพรุ่งนี้หรือในสัปดาห์นี้นะครับตอนนี้ก็วิ่งอยู่ที่ราคา ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ ห้าหมื่นแปดพัน เพราะฉะนั้นถ้าเห็นนะครับวันนี้เปิดสีเขียวแล้วดันขึ้นไปนะครับทะลุ หกหมื่นหนึ่งพัน นั้นเพราะนั้นก็ หกหมื่นหนึ่งพัน นะครับผมแจ้งเพื่อนๆรุ่นหนึ่งรุ่นสองแล้วก็ในห้อง Signal ไปเรียบร้อยแล้วนะเป็นเป็นราคาที่สามารถเก็บสั้นได้ตรงนั้นเลยครับ หกหมื่นหนึ่งพัน นะครับแล้วก็ถ้าทะลุขึ้นไปนะครับก็สามารถนะไปตั้งรอขายได้ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับหรือว่าเก็บก่อนก็ได้ครับ เจ็ดหมื่นสี่พัน ก็ได้ครับ เจ็ดหมื่นสี่พัน ก่อนถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน ก็สามารถเก็บกำไรตรงนั้นได้อีกหนึ่งครั้งนะครับโอเคสำหรับ Bitcoin วันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับค่อนข้างชัดเจนครับส่วนด้านล่างนะครับ ถ้าใครต้องการจะเก็บสะสมหรือทำ ดี ซี เอ นะครับ ก็ไปตั้งช้อนซื้อได้ที่ราคานะครับ ห้าหมื่นหกพัน ห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะเป็นราคาอยู่ที่เลเวลหนึ่งนะครับเส้น อี เอ็ม เอ เก้า ของเรานั่นเองครับเพื่อนๆโอเควันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันนะครับอย่าลืมนะครับกด subscribe นะครับแล้วก็กระดิ่งด้านขวามือนะครับเพื่อเพื่อนๆทุกท่านจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปดีๆที่เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีและก็ Bitcoin นะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของ Fundamental นะครับปัจจัยพื้นฐานและก็ในด้านของ Technical Analysis นะครับวันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนขอบคุณเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งพบกันใหม่นะครับเช้าวันพฤหัสบดี Thursday morning see you again guys.